สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณน้องเชอรี่นะคะ คุณลูกค้าของเราจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่วันนี้อุดหนุนนะคะ เป็นแหวนเพชรแถววงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะวงนี้
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีเป็นของแถมน่ารักน่ารักให้เหมือนเคยนะคะ จะเป็นเครื่องรางน่ารักสองชิ้นนี้นะคะนี่เป็นสองสี แล้วก็สองกลิ่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจน่ารักให้เหมือนเคยค่ะ เป็นพวงกุญแจนางฟ้าชูเพชรนะคะ ยังไงต้องขอบพระคุณน้องรี่มากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้รีบจัดส่งให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ น้องรี่ก็อุดหนุนสินค้าเพชรของเรานะคะ มาหลายชิ้นแล้วนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้รีบแพ็คจัดส่งให้เลยค่ะ
ฝาก Happy Birthday คุณแม่ด้วยนะคะ
Happy Birthday คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ